สวัสดีพี่ท็อปด้วยนะคะ ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า เธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดี นั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน <laughs> จำขอได้แค่นี้นะคะ ถึกใจค่อยไปต่อ
ไม่หมดแต่ว่าล้น
เอ่อบ่ต้องมายึกมายักมาเที่ยวส่งยิ้มให้บ่ต้องมาลงมาลองใจน้องหรอกน้อ น้องก็เคยเสียใจเจ็บคนบ่รู้จักพอกันสิฮักก็ย้านเจ็บแม่นบ่ ก็บ่ต้องฮักกันเลยก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจอ้ายก็บ่ต้องเป็นแฟนกันคันยากใจหลายบัดหน้ากันนี้ยากกันหลายคิดฮอดก็ไปหา คันบ่อยากฮักผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดคันซั้นก็ก็ซื่อๆก็ได้น้องว่าแล้วอ้ายสิหลงฮักน้องก็บ่ว่าคันถูกใจค่อยไปต่อ คันมีใจก็ทักมา ถูกใจค่อยไปต่อ เล่น Move On ลง YouTube ได้บ่ ฮะ Move On อ่า น้ำ cover ก็มีนะคะในช่อง พี บี พี Studio นะคะ หรือว่าพิมพ์ไปว่าน้ำทิพย์กุสุมานะคะ ก็จะเจอหลากหลายเพลงที่น้ำ cover นะคะ แล้วก็เป็นเพลงซิงเกิลของน้ำด้วยนะคะ ชื่อว่าจบง่ายๆเจ็บง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่มาใหม่หรือเพิ่งรู้จักนะคะ ก็ฝากเขาไปฟังนำเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นเลยเป็นยังไงเป็นยังไงร้องให้ฟังเลย
นะคะ
สดก็ได้ตัว
ก็จบง่ายๆเจ็บง่ายๆเลยละกันนะคะเนาะ คิดถึงสาวนครพนมเลยเล่นเพลงนี้ เอฟ ซีครับติดตามทุกอย่าง
ว่าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย โอเคนะคะเนาะ จบง่ายๆเจ็บง่ายๆนะคะ รู้อยู่ว่าอ้ายเริ่มบ่คือเก่า ความฮักของเราสองคนกำลังสิจบลง ที่อ้ายยังอยู่อาจเป็นเพราะคงรู้ตอนน้องคนห่างๆย้านมันเสียใจ ในเมื่ออ้ายบ่กล้าตัดสินใจ ที่วันนี้สิทิ่มน้องไป คันว่าฮักก็คงบ่ได้มันบ่คือเก่า น้องก็เลยตัดสินใจง่ายๆถอยออกมาง่ายๆจบง่ายๆเจ็บง่ายๆอยู่ผู้เดียวอ้ายบ่ต้องสนใจบ่ต้องข้องเกี่ยวน้องนี่อยู่ผู้เดียวทนได้เลยตัดสินใจง่ายๆถอยออกมาง่ายๆจบง่ายๆเจ็บง่ายๆแบบง่ายๆคันสิตายก็ตายปล่อยให้มันตายเจ็บหลายย้อนอ้ายบ่ฮักกันแล้ว ก็นะคะ
พูดภาษา
สามารถไปฟังพูดภาษากลางหน่อยครับ
พูดภาษากลางหน่อยครับ
<coughs> ก็แล้วสิบอกเราก็สามารถไปฟังเพลงเต็มได้ที่ YouTube ช่องจับจุดเรคคอร์ดนะคะ แล้วก็ช่องพีบีพี Studio นะคะ
พิมพ์พิมพ์ไปเลย ช่องหลัก พี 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 สตูดิโอ
ช่องหลักที่น้ำอยู่นะคะ ก็ช่อง พี บี พี Studio ค่ะ แล้วก็ช่องหลักอยู่ตอนนี้ก็ช่องนี้เลยนะคะ เพราะ
TikTok นี่
มากๆครับ ขอบคุณค่ะ เพราะมาก ชอบ ชอบมาก จริงจิกแม่จิกแม่ฟังทุกวันเลยครับ
ง่วง
ขอบคุณค่ะ
เศร้าสนุกแน่
จีหอยครับ โอเด้เพื่อนเอย
ท่อนแก้มปีดีเขาต้องเล่นกีตาร์เลยถึงจะนอน
หึ
ก็จะลงนอนเลยปาก ค่ะ อิหยังวะฉันเมื่อย
ตีลี ตีลีแกมพนังตีลี กู
เพลงติดตามมาเพลง
เพลงแต่งเอง
หึ
เพลงที่แต่งเองใกล้บรรลุยัง
เพลงเพลง เพลงแต่งเองติดโควิดเชียว
เพลงที่แต่งเองติดโควิดอยู่นะ
มันไม่มีเวลา
<laughs> เอาไว้ไม่ยังไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้
ยังไม่มีเวลาเข้าไป
ต้องหากันก่อนนะคะ ก็โควิดมาเลยไม่ได้ทำเพลงเลยนะคะ
ยังไม่ได้เข้าไปค่าย
ยังไม่ได้เข้าไปในค่ายเลยค่ะ บ่แม่นหมอเดาเดอล่าบ่แม่นหมอเดาเดอล่าบ่ออกอยู่นะว่าแก้มเจ้าหันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปิลี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปิลี แก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำ แก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำ บ่แม่นหมอเดาเดอล่าบ่แม่นหมอเดาเดอล่าบ่ออกอยู่นะว่าแก้มเจ้าหันดี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปิลี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปิลี แก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำ แก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำ
นางเอยเล่นให้เขาไปลูก
นางเอย
อืม
ยัง
เล่นไปได้เสีย
นางเอกจำได้อยู่ ถ้าเครื่องท่อนเนาะ <laughs> สาวเชียงใหม่ไหมครับ
สาวเชียงใหม่
ลองลองสาวเชียงใหม่
ร้องแล้วบ่
ฝากเพลงนี้ให้ลมช่อยต่อยอายคอยใจบางบางของอายพองโต เปิดรับน้องเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นน้องได้บ่สิดูแลบ่ให้ล้นขาดหยังเพียงแค่อายสั่งมาน้องสิหามันให้พอใจเจ้า ฝากคำฮักให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่ง ส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้ออายว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มีแต่อยู่หูแน่ เด้อ อายเอ๋ย